จังไหนดอก
สวัสดีครับ
คนว่าบ่เป็นเนาะ
พ่อแม่พี่น้องมาเด้อมากินมานี่เด้อ อาหารเมนูมีกุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็
หักแพงกันคือเก่าแหละ
ต้ มยำไอ้ ต้มยำปลาหมึก แล้วก็มีผ่ากุ้งเฮ็ดเองเด้อนี่ฝีมือ เฮ็ดกับมือเฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง อันนี้ก็แกงเห็ดไปหาอยู่ไร่อยู่นามา อันนี้ก็ไปหาสอนมาเด้อกุ้งนะพ่อแม่พี่น้องเลย เอานะ อันนี้ไปหาอยู่ตลาด
หาอยู่ตลาดเหรอ
เออ มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็ผู้บ่าวเพิ่นนะอ้วน เชฟ ผู้ช่วยเชฟ นั่น แซ่บบ่แซ่บบ่เป็นจังได
แซ่บ แซ่บอีหลี
ฝากผู้แชร์ผู้สาวกดไลค์กดแชร์นะ กดติดตาม
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อผู้บ่าวผู้สาวทุกคู่ทุกคน เพื่อนๆทุกคู่ทุกคน กะ
นี่ก็ผู้บ่าวเด้อนี่ก็นะ <laughs> น่ะ บ๊ายบายขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเขากินข้าวก่อน
กินข้าวก่อน